เริ่มแกะกันเลยนะครับ เครื่องลดลดหน้าท้องนะครับ สภาพแพ็กเกจนี่คือเละมากเลยครับ มีคู่มือครับ มีท่าออกกำลังกายครับ คู่มือมีแค่นี้นะครับ มีเหล็ก เหล็กบางอยู่นะครับ
ผ้าขาวม้าท้อง
เป็นอะไรเป็นด้ามจับนะครับ
ย้อมด้วยสีธรรมชาติ เปรียบเสมือนสมบัติจากภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของคนยุคก่อน ในทุกขั้นตอนต้องมีพื้นฐานความรู้และประสบการณ์
มี เปาะยางครับเปาะพอหุ้มแฮนด์นะครับ
ก่อนจะได้ชิ้นงานที่งดงาม เปี่ยมคุณภาพ
แล้วก็
ที่
จะเทมแผ่นรองขานะครับ ลงไอ้รองเท้าครับ
นี่ก็คือมันใช้เวลาหลายในการ
รองหัวไอ้ตรงบริเวณให้
สมัยโบราณนะเพิ่นก็จะเอามากวดคนคนซื้อ
หัวเขานะครับ ก็มีตัว
เอามาทอเป็นเอกลักษณ์อะมันยังเจอความเป็นพื้นบ้านอยู่
ทอผ้าไม่ยากแต่หลากหลายขั้นตอน
โอ้โห
นับว่าเป็นความโชคดีของคนรุ่นหลัง
วัสดุโอเคอยู่ครับวัสดุ
ที่วิถีทอผ้าได้ถูกอนุรักษ์ไว้ทันการก่อนที่จะเลือนหายทำให้ได้เห็นถึงวิธีการแบบโบราณ กว่าจะมาเป็นผืนผ้านั้นต้องใช้เวลายาวนาน
ถ้าได้มา
มีการโยกกลับด้วยนะครับ
สัมผัสชีวิตของการทำการทอของปู่ย่าตายาย จะมีความพิถีพิถันละเมียดละไม ซึ่งแต่ละผืนนี้มีคุณค่าทรงจิตวิญญาณของแต่ละคนที่ทำค่ะ
ผ้าขาวม้าท้องถิ่นทอมือ นอกจากเป็นนวัตกรรมทำมือที่ช่วยสร้างรายได้
ใส่ปลอกแฮนด์เข้าไปนะครับ
ยังถือเป็นงานศิลปะที่มีชั้นเชิง หากผู้ใช้สอยเข้าใจในทักษะทางจิตวิญญาณของผู้ทอ ก็จะเข้าถึงความงดงามที่จรรโลงใจ และทรงคุณค่าทางวัฒนธรรม
วัฒนธรรมการใช้ผ้าซุมื้อเนี่ยมันเริ่มจะเลือนหายไปแล้ว ซึ่งเราเป็นอีกคนรุ่นหนึ่งที่อยากสืบทอดผ้าขาวม้า
เรียบร้อยครับ คือรถรถหน้าท้องนะครับ
ร่วมส่งต่อแรงบันดาลใจจากทุกคน เพื่อชุมชนที่ยั่งยืน
นี่ทิศทางการเคลื่อนนะครับ
บริษัทเอเวอเรสต์จำกัด
ไปข้างหน้าครับ ไปทางนี้ครับ
มหาชน
วัสดุโอเคอยู่นะครับ แน่นหนาดีครับ